สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องผาลงมอด Channel และในวันนี้ทางช่องเราจะมาแนะนำวิธีปรับใช้ DLSS 4 สำหรับการ์ดจอซีรีส์ RTX และ FSR ของ AMD ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมอัปเดต driver เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ และปัจจุบันที่คลิปนี้ลงเป็นเวอร์ชัน 572.42 ครับ วิธีที่ 1 ครับ วิธีที่ 1 จะเป็นการใช้ NVIDIA App ครับ มาที่แท็บกราฟิก แล้วเลือกเกมที่เราอยากจะปรับครับ มาดูที่หัวข้อ Setting ครับ ให้เลือกเป็น DLSS Override Model Preset ครับ ถ้าปรับตรงนี้ได้แสดงว่ารองรับ DLSS 4 ครับ แล้วเลือกตั้งค่าเลยครับ ให้เลือกติ๊กเป็นที่ 2 แล้วมาดูตรง Super Resolution ครับ ให้เลือกเป็น Res นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วกด Apply ไปเลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ข้อดีของการใช้ NVIDIA App นะครับ ก็คือตั้งค่าได้ง่าย แต่ข้อสังเกตคือบางเกมอาจจะไม่รองรับนะครับ วิธีที่ 2 เป็นการใช้โปรแกรม DLSS Swapper วิธีนี้จะเป็นการเปลี่ยนไฟล์ DLSS ของเกมเป็นไฟล์ใหม่แทนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เราเลือกเกมที่เราอยากจะปรับแต่งครับ จะมีตัวเลือกให้เราเลือกปรับแต่งได้ทั้ง DLSS แล้วก็ FSR นะครับ ให้เลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ แล้วกด Swap หรือจะปรับแต่งในส่วนของ Frame Generation ด้วยก็ได้นะครับ ส่วนของ FSR ก็จะมีตั้งแต่เวอร์ชัน 3.1.0 ขึ้นมาครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ข้อดีของวิธีนี้คือ ปรับแต่งง่ายและใช้งานง่าย ใช้ได้กับทุกเกมที่รองรับ DLSS และปรับแต่งในส่วนของ FSR ด้วยครับ แต่ข้อสังเกตคือ วิธีนี้อาจใช้ได้แค่กับเกมที่มี DLSS ตั้งแต่เวอร์ชัน 2.0.34 เป็นต้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้โปรแกรมอาจไม่รองรับ และส่วนของ FSR จะรองรับขั้นต่ำในเวอร์ชัน 3.1.0 ครับ เนื่องด้วยวิธีนี้มีการปรับเปลี่ยนไฟล์ไปจากต้นฉบับ ถ้าเกมไหนมี Anti-Cheat แล้วตัว Anti-Cheat เข้ามาตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์เกม อาจพบว่ามีการปรับเปลี่ยนไฟล์ไปจากต้นฉบับ และอาจทำให้เกมเล่นไม่ได้ครับ วิธีที่ 3 เป็นการใช้โปรแกรม NVIDIA Profile Inspector วิธีนี้จะเป็นการบังคับให้ใช้ DLSS ตามที่โปรไฟล์ตั้งค่าไว้ครับ เราสามารถเลือกโปรไฟล์เกมที่เราอยากจะปรับแต่งได้ครับ หรือจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ หรือจะใช้เป็น Global Profile ก็ได้ วิธีการปรับตั้งค่านะครับ ให้มาดูที่หัวข้อ Common แล้วเลื่อนลงมา จะเจอแท็บคำว่า DLSS Enable DLL Overdrive ให้เราเลือกตั้งค่าเป็น On นะครับ ถัดลงมาจะเห็น DLSS Force Preset Later ครับ ให้เราเลือกเป็น Always Use Less ครับ จะปรับแต่งในส่วนของ Frame Gen ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าตั้งค่าเสร็จแล้วก็กด Apply Change ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ข้อดีของวิธีนี้คือ เราสามารถปรับให้เกมใช้ DLSS ตามเวอร์ชันที่เราต้องการได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนไฟล์ใหม่ และสามารถตั้งค่าแบบ global ได้เลย ตั้งค่าครั้งเดียวใช้ได้ทุกเกม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราใช้ DLSS เวอร์ชันไหนอยู่ ในตัวโปรแกรมของ DLSS Swapper จะมีฟังก์ชันสลับการเช็คอยู่นะครับ วิธีการเปิดใช้คือ เข้ามาที่ตั้งค่า แล้วจะเห็นหัวข้อ DLSS Developer Option ให้เรามาดูตรง Show on Screen Indicator ให้เราเลือก Enable for all DLSS DLL เมื่อเราเปิดเกมเข้ามาจะเห็นชุดข้อมูลที่แสดงอยู่ตรงข้างล่างซ้ายมือนะครับ ชุดข้อมูลนี้จะแสดงก็ต่อเมื่อเราเปิดใช้งาน DLSS นะครับ ในชุดข้อมูลจะมีรายละเอียดบอกว่าเราใช้ preset อะไรอยู่ แล้วเวอร์ชันของ DLSS คือเวอร์ชันอะไร เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบกันครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปรับใช้ DLSS และ FSR ใครลองไปปรับใช้แล้วเป็นยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ